สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม อัปเดทไก่ให้มึงครับ ไก่ก็เหลือบ่หลายแล้วครับ ช่วงนี้คนสั่งไก่หลาย นี่บักแดงน้อยครับ ไล่กันหลายบ่นี่คืออย่าง แดงน้อยหาเดือนครับ อย่างคือยังเจ็บขาเถอะเนาะเนาะบักแดงน้อย นะเจ็บขาอีหลีนะ มันไล่กันหลายวะ อันนี้คู่นี่ของ นี่ก็กำลังสิใหญ่ครับ นกอ้วน ตันหญ้าเมื่อวานนี่แปลนเลย ตัดหลอกซื้อหลอกครับ บ่ให้มันหก เดี๋ยวงูเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่มา ไก่แห่งหลาย บรรยากาศทุ่งนาครับ อากาศมื้อนี้คือหนาวแต่บุนี่ โอ้บักแดงหน่อยเจ็บขา จับมันบ่ได้หรอกครับ จับมือแรงพุ่นละ ไก่เข้าสวนหมดแล้วครับ แล้วถ้าบอกอ้วนเลยย่างตุกตักตุกตักนี่เนี่ย น้ำก็บกลงคักแล้ว ย่างลงไปบ่ถึงหัวเข่าซ้ำน้ำครับ นี่ มันไข่เป็ดครับมันไข่ถิ่มไว้ เป็ดเลี้ยงไว้ มึงงามๆนี่ครับเหลือบ่หลายครับเหลืออยู่ ห้าหกตัว อยู่ในคอกไม่ได้เอาออกมาครับ เอาไว้ในคอก ซุ่ม นั่นไก่นม สองตัวไปแล้วออกมา บักแดงกับบัก เหลือง ขอบไว้ในคอก เหลือบักแก่บักแก่ออกมา บักแดงหางกินบักเหลืองน้อยกับบัก บักเยี่ย กับบักสองโลแปด สองโลแปด ขาบ่ดี ขาเจ็บขามั้ง สองโลแปด บักเยี่ยตัวนี้อยู่ข้างนอกซุ่มนี่ก็ เลาะไก่เหล่ายามมื้อเช้าแล่นไล่ไก่น้อยว่าซั่น เลาะไก่เลาะหยังแล้ว เริ่มอยากสิสู้ไก่แล้ว เริ่มเลาะเริ่มมีดินแทะๆๆใส่เขาแล้ว เหลือนี่ล่ะครับไก่เหลือสี่ไอ้เบิดเหลือประมาณหกเจ็ดตัวลูกข้างบนสอง บักแดงหางกินนี่มันกับ เป็นไก่น่วมไปแล้ว มันว่าทันดอกไก่ครับแต่ว่ามันตีว่ามีล่ำก็เลยเห็นมันเป็นไก่น่วม บักแดง บักแก่นี่ครับเก้งบักแก่ แก่ก็บักแดงหน่อย แดงน้อยอยู่ในเหล่าให้มันกระโดดอยู่ครับ มันแล่นในเหล่ามันกระโดดขึ้นกระโดดลง โดดค้อน เลยบ่ได้เอาออกมา พวก สี่ห้าเดือนก็เข้าไปใน สวนหมดแล้ว โอ้นครับยางอยู่พุ่น เหลียวเห็นบ่ครับยางอยู่พุ่น ขึ้นไม่หลายครับงามๆเลยสี่ห้าเดือนนี่ล่ะ สงกรานต์เมษาพฤษภาไล่ไปเรื่อยๆครับพวก ฟักกับฟักอยู่ พวกบอสแล้วก็มี บรรยากาศดีป่ะครับอยู่คงไฮคงหน้า ผมม่วงก็ออกดอกเต็มออกมายงคิดก็ออกลูกหลายออกสีออกรุ่นสองแล้วรุ่นสามแล้วครับเนี่ย แหว่ามีแต่นี่แหสิวานป่าล้อมึงอยู่ครับเนี่ย แหว่ามีอุ้ยแม่มเหยียบไข่แตก คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตาม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์เด้อครับผม สวัสดีครับผม